With you in the middle.
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับในรายการ Armando TV ครับ อยู่กับผมปื้มเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาโปรโมทเพจไม่เกียร์100%นะครับ เพจรับซื้อขายรหัส PB กับฟีฟ่านะครับ ก็ ราคาเขารับซื้อรหัส PB นะครับ แล้วก็ฟีฟ่าแล้วก็ขายรหัส PB กับฟีฟ่าครับ สนใจเข้ามาติดต่อเขาได้นะครับ ก็โปรโมทเขาไว้นะครับ ก็ เครดิตเขายังน้อยอยู่นะครับ แต่ซื้อขาย100%ครับ ผมเพิ่งซื้อแป้งครับ นี่นะครับ รับแลก TrueWallet เนี่ยครับ สนใจแชทเลยครับ นี่ตามเปอร์เซ็นต์ตามนี้ นี่ก็ที่เขาเพิ่งโพสต์ไป นี่นะครับ เราไปดูอันอื่นดีกว่า นี่นะครับก็ สนใจก็มาติดต่อซื้อขายได้กับเขาได้ วันนี้ก็มีมาบอกแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ จะได้พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา แล้ววันนี้ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Beautiful.